เอ๊ะเด็กสิรวยเนาะ หมายความว่า โลกนั่นนี่เป็นโลกกลมครับ โลกที่อาศัยอยู่นี่เป็นโลกกลม บัดนี้เฮาก็มาสู่มนุษย์โลกนี่ก็ เพื่อจะได้สร้างคุณงามความดี คุณงามความดีก็คือทานศีลภาวนา สามข้อนี่มีประจำใจเสมอ เมื่อตายไปก็ อยากเกิดเป็นมนุษย์ที่ดีก็จะได้เกิดเกิดเป็นเทวดาก็จะได้เกิด เกิดเป็นพรหมก็จะได้เกิดขี้ข้านเกิดก็จะเกิดในโลกพระนิพพาน ในที่สุด จะเห็นตัวอนิจจังทุกขังอนัตตา ประจำใจอยู่เสมอกับที่เกิดโลกพระนิพพาน บ่เวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปกันนะ พระอริยเจ้าทั้งหลายนิยม สู่โลกพระนิพพานคือโลกุตระ ไปบ้านพ้นโลกพนะ พระนิพพานนี่รับก็ได้พ้นโลกก็ได้ที่พระอริยเจ้าทั้งหลายเป็นยิ่งดีไปสู่โลกพระนิพพาน จึงบ่ได้เกิดอีก บ่ได้เวียนว่ายตายเกิด บ่ได้ เกิดเป็นชาติชราพยาธิมรณะอีก มีแต่บรมสุขปรโลกพระนิพพาน นิพพานังปรมังสุขังมีแต่ความสุขปรโลกพระนิพพาน ก็ก็มีเท่านี้ล่ะ ขอให้ยึดอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ตลอดเวลา จึงจะไปสู่โลกพระนิพพานได้
เจ้าหน้าที่เราครับเตรียมเตรียม